วันเข้าพรรษา คือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปีครับ เป็นวันที่พระสงฆ์เริ่มจำพรรษา หรืออยู่ประจำวัดตลอดช่วงฤดูฝน รวมเวลาสามเดือนเต็ม เหตุผลที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดการจำพรรษา ก็เพื่อไม่ให้พระสงฆ์ออกเดินทางในฤดูฝน ซึ่งอาจไปเหยียบต้นข้าว หรือทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ช่วงเข้าพรรษาจึงกลายเป็นโอกาสสำคัญของการปฏิบัติธรรม ทั้งพระสงฆ์และญาติโยม ชาวพุทธมักนิยมทำบุญ ถวายเทียนพรรษา งดเหล้า และตั้งใจละเว้นสิ่งที่ไม่ดี เพื่อฝึกจิตใจให้สงบ และอยู่ใกล้ธรรมะมากขึ้น สำหรับบางคน เข้าพรรษาอาจไม่ใช่แค่การเข้าวัด แต่อาจเป็นการกลับเข้าไปในใจของตัวเอง เพื่อฟังเสียงภายใน และเยียวยาอย่างเงียบๆ ขอให้ฤดูฝนปีนี้ เป็นช่วงเวลาที่คุณพบความสงบภายในครับ ณัฐดนัยและพิราภรณ์ ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางและทำบุญครับผม